สวัสดีครับ พบกันกับศักราชใหม่นะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม ประจำวันที่ หนึ่ง มกราคมนะครับ วันศุกร์ครับผม ก่อนที่เราจะไปฟังพยากรณ์อากาศนะครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งนะครับผม กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะครับผม เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องนะครับผม ต่อไปนะครับ เราจะไปฟังประกาศกรมอุตุนิยมวิทยานะครับผม ซึ่งล่าสุดประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ แปด นะครับผม โดยเตือนในเรื่องของอากาศหนาวเย็นบริเวณประเทศไทยตอนบนและคลื่นลมแรงนะครับบริเวณอ่าวไทย โดยจะมีผลกระทบจนถึงวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม โดยเนื้อหาใจความของประกาศนะครับได้ระบุเอาไว้ว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงนะครับจากประเทศจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนแล้วนะครับในขณะนี้ ซึ่งจะทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีอากาศหนาวเย็นลงนะครับกับมีลมแรง โดยอุณหภูมิจะลดลงอีก สองถึงสี่ องศาเซลเซียสนะครับในภาคเหนือนะครับ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคตะวันออกจะมีอุณหภูมิลดลงได้อีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสนะครับผม ส่วนพื้นราบของบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ เก้าถึงสิบหก องศาเซลเซียสนะครับผม บริเวณยอดดอยและยอดภูจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดได้นะครับ โดยอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ สองถึงสิบ องศาเซลเซียส และจะพบมีน้ำค้างแข็งได้บางพื้นที่นะครับ ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออก อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ สิบหกถึงสิบแปด องศาเซลเซียสนะครับ จึงขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวนะครับ ดูแลสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงไว้ด้วยนะครับผม ส่วนมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้ ก็จะมีกำลังแรงขึ้นด้วยนะครับผม ทำให้คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังแรงนะครับ โดยอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร อ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตรได้นะครับผม ส่วนบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง จะมีคลื่นสูงมากกว่า สี่ เมตรได้นะครับ จึงขอให้ประชาชนบริเวณชายฝั่ง ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับ ระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่งนะครับ หรือ Storm Surge นะครับ ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะครับ ในเรือใหญ่ ส่วนเรือเล็กเรือประมง ควรงดออกจากฝั่งนะครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะครับ จนถึงวันที่ สาม มกราคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ โดยประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ แปด ฉบับนี้จะเป็นฉบับสุดท้ายนะครับของสถานการณ์นะครับผม ต่อไป เราจะไปดูประกาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกในการเตือนในเรื่องของฝนและคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยกันนะครับผมโดยประกาศเป็นฉบับที่ แปด นะครับจะมีผลกระทบตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม โดยเริ่มตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับวันนี้และวันพรุ่งนี้จนถึงวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผมโดยเนื้อหาใจความของประกาศนะครับ ระบุเอาไว้ว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้นะครับทำให้ในช่วงวันนี้ถึงวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ ที่พัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้นนะครับทำให้บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นนะครับและจะมีฝนตกหนักบางแห่งเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะทางตอนล่างของภาคใต้นะครับผม ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยก็จะมีกำลังแรงขึ้นตามไปด้วยนะครับโดยบริเวณอ่าวไทยตอนบนตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นไปทะเลจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรนะครับส่วนอ่าวไทยตอนล่างตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมาทะเลจะมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตรนะครับจึงขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่ง ระมัดระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่งนะครับหรือ Storm Surge นะครับชาวเรือเรือใหญ่เดินเรือด้วยความระมัดระวังชาวเรือเล็กนะครับเรือประมงควรงดออกจากฝั่งตั้งแต่วันนี้นะครับหนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่จนถึงวันที่สามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผม จึงขอให้ประชาชนนะครับติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกอย่างใกล้ชิดนะครับซึ่งทางช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศจะนำข้อมูลข่าวสารและประกาศแจ้งเตือนภัยในสถานการณ์แต่ละพื้นที่ที่แตกต่างกันมาแจ้งเตือนให้ประชาชนพี่น้องในทุกภาคของประเทศไทยได้รับทราบอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องนะครับผมต่อไปเราจะไปดูรายงานปริมาณฝนนะครับที่สถานีภาคใต้ฝั่งตะวันออกใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับผมโดยปริมาณฝนตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาของเมื่อวานนี้จนถึง เจ็ดนาฬิกาของวันนี้นะครับผม เราจะพบได้ว่ามีปริมาณฝนเพิ่มขึ้นหลายจุดนะครับโดยเริ่มตั้งแต่บริเวณภาคใต้จากตอนกลางนะครับจนถึงตอนล่างโดยจะเน้นตั้งแต่ตอนกลางจนถึงตอนล่าง โดยมีฝนนะครับที่บริเวณอำเภอสวีจังหวัดชุมพร ศูนย์จุดสอง มิลลิเมตรนะครับ อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี สิบจุดห้า มิลลิเมตร อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานี หนึ่งจุดศูนย์ มิลลิเมตรนะครับ ส่วนอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง สิบสี่ มิลลิเมตรนะครับผม อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา ศูนย์จุดสี่ มิลลิเมตรนะครับ ส่วนอำเภอเมืองจังหวัดยะลา สิบจุดเจ็ด มิลลิเมตรนะครับผม อำเภอเกาะสมุยนะครับ จังหวัด สุราษฎร์ธานีนะครับ ศูนย์จุดหก มิลลิเมตรนะครับผม ท่าอากาศยานสุราษฎร์ธานี สองจุดหนึ่ง มิลลิเมตร ท่าอากาศยานนครศรีธรรมราช สี่สิบจุดสอง มิลลิเมตรนะครับ ตำบลบางจาก อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช สี่จุดเก้า มิลลิเมตรนะครับผม ส่วนฝนตกหนักนะครับ หนักถึงหนักมาก ที่บริเวณเรดาร์สทิงพระ อำเภอสทิงพระนะครับ จังหวัดพัทลุงนะครับ วัดได้ เก้าสิบเก้าจุดหก มิลลิเมตรนะครับผม ส่วนอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา หกจุดเจ็ด มิลลิเมตรนะครับ ตำบลคอหงส์ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ศูนย์จุดแปด มิลลิเมตรนะครับ เป็นฝนเล็กน้อย อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี สี่จุดหนึ่ง มิลลิเมตรนะครับ เป็นฝนเล็กน้อยนะครับผม ส่วนฝนตกหนักนะครับ ที่บริเวณอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส แปดสิบเก้าจุดสอง มิลลิเมตรนะครับผม ก็ขอสวัสดีปีใหม่กันนะครับผม สวัสดีปีใหม่นะครับ วันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม โดยต่อไปนะครับจะไปฟังพยากรณ์อากาศประจำวันนะครับ ประจำวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะครับผม พยากรณ์อากาศบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงจากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน แล้วนะครับในขณะนี้ลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณดังกล่าว มีอากาศหนาวเย็นลงนะครับ กับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลงอีก สองถึงสี่ องศาเซลเซียสนะครับ ในบริเวณภาคเหนือ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ และภาคกลาง ภาคตะวันออก อุณหภูมิจะลดลงได้อีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสนะครับ ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ดูแลสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงไว้ด้วยนะครับผม ส่วนมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรงขึ้นนะครับในขณะนี้ทำให้คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังแรงตามไปด้วยนะครับโดยอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรส่วนอ่าวไทยทางตอนล่างคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตรนะครับบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สี่ เมตรขอให้ชาวเรือนะครับบริเวณอ่าวไทยเรือใหญ่เดินเรือด้วยความระมัดระวังส่วนเรือเล็กนะครับเรือประมงควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม ส่วนฝุ่นละอองขนาดเล็กนะครับในช่วงนี้ลมที่พัดบริเวณประเทศไทยตอนบนมีลมแรงนะครับทำให้การสะสมของฝุ่นพิษและฝุ่นละอองหมอกควันจะมีการสะสมที่น้อยลงนะครับในระยะนี้พยากรณ์อากาศนะครับ หกโมงเช้าของวันนี้ถึง หกโมงเช้าของวันพรุ่งนี้บริเวณภาคเหนือนะครับทางตอนบนของภาคจะมีอากาศหนาวนะครับโดยอุณหภูมิจะลดลงได้อีก สองถึงสี่ องศาเซลเซียสนะครับโดยอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ เก้าถึงสิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียสนะครับโดยทางตอนล่างของภาคจะมีอากาศเย็นถึงหนาวและอุณหภูมิจะลดลงได้อีก สองถึงสาม องศาเซลเซียสนะครับอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ สิบห้าถึงสิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด สองถึงสิบ องศาเซลเซียสลมที่พัดเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับโดยพัดด้วยความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับจะมีอากาศหนาวกับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลงได้อีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสนะครับโดยอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ เก้าถึงสิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดนะครับโดยอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ สี่ถึงแปด องศาเซลเซียสนะครับโดยลมที่พัดเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับพัดด้วยความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางจะมีอากาศเย็นกับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลงได้อีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสนะครับโดยอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ สิบหกถึงสิบแปด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียสลมที่พัดเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับโดยพัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกนะครับ จะมีอากาศเย็นกับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลงได้อีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสนะครับ โดยอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ องศาเซลเซียส ลมที่พัดเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ โดยพัดด้วยความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร โดยห่างฝั่งคลื่นจะสูงประมาณ สาม เมตรนะครับ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับ มีเมฆเป็นบางส่วน กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ โดยส่วนมากจะตกบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส โดยอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ สิบแปดถึงสามสิบ องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมานะครับ ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนทะเลจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรนะครับ บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง จะมีคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรนะครับ ส่วนตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตรนะครับ บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง จะมีคลื่นสูงได้มากกว่า สี่ เมตรนะครับผม ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีเมฆบางส่วน กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่นะครับ โดยส่วนมากจะตกที่บริเวณจังหวัดภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล โดยอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมที่พัดเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ โดยพัดด้วยความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร โดยห่างฝั่งคลื่นจะสูงประมาณ สอง เมตร และกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ อากาศเย็นกับมีลมแรง โดยอุณหภูมิจะลดลงได้อีก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสนะครับ โดยอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดนะครับ จะอยู่ที่ สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ลมที่พัดเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ พัดด้วยความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง จึงขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลสุขภาพเนื่องจากอากาศที่หนาวเย็นลงไว้ด้วยนะครับผมส่วนชาวเรือนะครับบริเวณภาคใต้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยเดินเรือด้วยความระมัดระวังและเรือเล็กเรือประมงควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันนี้นะครับถึงวันที่สามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผม